อันนั้นเป็นกะเพราถาดครับ ก็จะเป็นหมูกรอบนะครับ เราใช้สูตรการทำแคบหมูครับ มีปลาทู หมูสับ เนื้อสับครับผม แล้วก็เป็นเนื้อเปื่อยเอ็น
จัดจ้านมากเครื่องถึง
ชื่อพีระดลแป้นมุกครับ เตี๋ยวต้อยตอยเลยครับ ถ้าถึงตอนนี้เจ็ดปีแล้วครับ ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟครับหลักๆเลย ใช่ครับกะเพราหมูกรอบเพิ่งทำขึ้นมาแล้วก็บูมขึ้นมาเฉย เป็นผู้ช่วยครับ ของของของร้านเปี๊ยะตำเสด็จลั่นทุ่งพี่วินิต ก็ขายก๋วยเตี๋ยวมาตลอดครับ เพราะว่าซึมซับจากแม่มาตลอด ก็เป็นเย็นตาโฟคั่วแห้งเนี่ยครับ เย็นตาโฟต้มยำ ครับผม เราใช้สูตรการทำแคบหมูครับเขาจะให้ความมันกรอบนานคือ แคบหมูก็คือ หนังก็ต้องแห้ง ก็อย่างอย่างตัวหมูกรอบเนี่ย ผมจะไม่ได้ โรยน้ำเกลือหรือว่าอะไรมาก เพราะว่าเราใช้ความผัดของรสจัด เพราะว่าถ้าถ้าถ้าตัวหมูกรอบมีรสชาติที่มันออกเค็มแล้วอ่ะมันก็ มันก็ไปกันใหญ่ครับ อันนั้นเป็นกะเพราถาดครับ ก็จะเป็นหมูกรอบนะครับ มีปลาทู เดี๋ยวกำลังเริ่มทอดแล้วก็หมูสับเนื้อสับครับผม แล้วก็เป็นเนื้อเปื่อยเอ็นครับผมที่คนสั่งกันบ่อยๆไข่เป็ดอยู่แล้วครับไล่ทุ่งทำทำเองครับ แต่ แต่แต่เบสหลักๆอ่ะเรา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 ก็ใช้ของสำเร็จรูปมามาผสม แต่ตัวเนี้ยที่เป็นซอสจริงๆอะครับ จะเป็นของตัวเอง ครับผม จะผัดวันต่อวันครับ
กะเพราถาดมาแล้วค่ะนี่ในถาดนี้นะคะ สามารถเลือกได้สามอย่างค่ะ วันนี้เราเลือกเป็นหมูกรอบปลาทูแล้วก็หมูสับนะ แต่ถ้าเกิดใครชอบกินเนื้อนะก็สั่งเนื้อสับได้เลย แล้วก็เขามาพร้อมนี่เลยไข่เป็ดดาวสองฟองกับจุกๆ ราคาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทค่ะ ถาดเนี้ยก็คือเหมือนกินได้สามคนนะแต่วันนี้หิวมากขอกินคนเดียวหนึ่งถาดไปเลย หืมอร่อยอ่ะ หนึ่งถาดปกติหนึ่งจานเลือกได้แค่อย่างเดียวนี้เหมือนได้กินสักสามจานเนี่ย อืม กะเพราปลาทูปลาทอดกรอบๆเลยจ้า จัดจ้านมากคือพี่เขาแบบเครื่องถึงทำมือหนักมากถึงเครื่องมาก อีกหนึ่งเมนูที่ต้องสั่งนะคะนี่ค่ะเย็นตาโฟคั่วแห้งซึ่งซอสเย็นตาโฟคือเด็ดมากพี่เขาบอกว่าซอสเย็นตาโฟที่เนี้ยคือดีมากเพราะว่าเขาแบบเอาสามซอสมารวมกันเดี๋ยวทุกคนเป็นสูตรของที่ร้านนี้เลยอร่อยชัวร์ อืมอร่อยมากซอสเย็นตาโฟหอมๆเปรี้ยวๆหวานๆเย็นตาโฟหม้อไฟอันนี้ต้องสั่งเหมือนกันซึ่งเขาใส่เครื่องแบบเต็มหม้อเมื่อกี้เรากินแบบแห้งไปแล้วเดี๋ยวเราจะกินแบบซดน้ำดูซิว่าเฮ้ยมันจะเด็ดดวงแค่ไหนมีหมึกกรอบนี่มาเป็นหนวดหนวดเลยค่ะ นี่นี่น้ำซุป โอ้โห อร่อยมากมันแบบว่าลื่นคอแล้วมันรสชาติมันแบบเข้มข้นมาก ไม่ต้องปรุงเพิ่มเลย มีหลอดไหมอยากจะเอาหลอดแบบปึ๊กดูดงี้เลยอ่ะมันอร่อยมากก็ยังสามารถสั่งหมูกรอบได้เลยค่ะซึ่งเขาให้มาสองซอสนะคะแต่ว่าที่เด็ดคือซอสสีดำนี้เลยมาจากนครสวรรค์ แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวนี้ค่ะเป็นสูตรของแม่ต้อยนะคะก็สามารถสั่งได้เลยรับรองว่าอร่อยเชื่อๆเลยค่ะ
ฝากร้านก๋วยเตี๋ยวต้อยต้อยด้วยครับ อยู่ปากซอยบ้านกระแชงหนึ่งครับผมอำเภอเมืองปทุมธานีครับ หยุดวันจันทร์อังคารครับ ครับผมแปดโมงถึงบ่ายสองโมงครับ ณ ตอนนี้ครับขอมาที่ร้านอย่างเดียว เพราะว่าเวลาระหว่างทำรับสายไม่ได้เลยครับ ใช่ครับ เพราะว่าพ่อครัวมีคนเดียว เปรี้ยวปากรีวิว
กด subscribe YouTube เปรี้ยวปากด้วยนะ